มาตลอด
วันนี้ก็มาพ้อพี่เดือนนะคะเลขเข้าเป็นประจำเมื่อสันค่ะแอดก็มีโอกาสได้พ้อเพิ่นไปถามเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ
แต่แต่ล่างอ่ะ บางทีมันไม่ได้ได้ทุกงวดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีผมครับผม
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะพี่เดือนบ่ค่ะ
สวัสดี ใช่ค่ะ
ได้ยินว่าเข้าเข้าเมื่อกี้นะเข้าตลอดว่าค่ะ
ค่ะ เลขก็เข้าหลายงวดอยู่ แต่ว่าถ้าถามถึงตัวเจ้าของ คือบางทีบางครั้งเลขมันซื้อไม่ได้ ตรงเลขอั้นเลขกัน
อ๋อ อืม
ก็หาซื้อลอตเตอรี่ อย่างงวดตะกี้นี้ก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ใช่ไหม
เออ อืม
มันออกบน
เออ
เราก็จะไม่ได้หนึ่ง
อืม
อืมอืมใช่
เก้าค่ะ
โอ้หนึ่งเก้า
ค่ะ แต่ปู่จะให้
ก็ถือว่าเข้า
ปู่จะให้เลขทั้งหมดอะเพื่อนจะให้เป็นศูนย์เก้าหนึ่งหกห้าคือเลขห้าตัว เพื่อน
เออ
อ๋อ
บอกว่าให้จับเอาเลขมันจะอยู่ในนั้น
เออ
ศูนย์เก้าหนึ่งหกห้า
ใช่
ก็หกห้านะครับเนาะ
ใช่หกห้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้า
เต็มเลย
เข้าทั้งสามตัวนะ
เข้าสามตัวสามตัวสองตัวบน
อืมอืม
สามตัวสองตัวเข้าหมดเลย
แต่เราจะจับเอาแค่หกเก้ากับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าก็ไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
อืม อ
หนึ่งเก้าซื้อลอตเตอรี่
ืม
แต่ทีนี้พอออกข้างบนเนาะออกข้างบน
ครับ
เราจะไม่ได้ลอตเตอรี่นี่ต้องได้ล่างอย่างเดียว
คือ
ก็ถือว่าเข้านะหนึ่ง
ถือว่า
เข้าเข้า
เก้าเออ
แม่นเนาะ
เข้า
ก็ถือว่าแม่นอยู่นะคะหนึ่งเก้าแล้วก็หกห้าเข้าไหมคะเมื่อกี้
ค่ะ เข้าค่ะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อซื้อหนึ่งเก้าอย่างเดียว
อ่ะแตกบนล่าง
ค่ะ
แต่บน
อืม
อ่า
ล่างสามตัวด้วย
ค่ะ
เอามาจากปู่ย่าอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือก็ไม่ได้อวดนะคะ แต่ว่าเป็นร่างของท่านพยายามที่จะขอก็คือจะขอวันพระนี่ไง
ค่ะ
โอ
เลขที่ที่ได้งวด
อืมก็จะมาผ่านทรง
้
ตะกี้นี้ค่ะ
เหรอคะ
มาผ่านร่าง
อืม
ค่ะ
เป็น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 ร่าง
เฉพาะวันพระ
เป็นร่างของปู่
เป็นร่างของ
เป็น
อ
ปู่
ใช่ร่างปู่แล้วบางทีบางครั้งถ้าย่าจะลงก็คือนานๆทีนึงแต่
ื ม
ครับผม
ส่วนมากจะเป็นปู่ส่วนมากปู่จะ
ค่ะ
อืม
ลงปู่ศรีสุโธเรา แต่ว่าอันนี้ไม่ก็ใช้วิจารณญาณในการชมและพูด
ครับ
ค่ะ
คุยวัน
ครับผม
ความ
นี้เนาะ
เป็นความเชื่อ
ความเชื่อ
เราก็ใช่เรา
ส่วนบุคคลนะฮะ
ส่วนบุคคล
ก็ไม่ได้อวด แต่ว่าปู่เพื่อนอยู่แล้วเราก็มีองค์ปู่ย่านับถืออยู่
ครับ ครับ
ที่บ้านค่ะ
ค่ะ สอบถามหน่อยค่ะคือเวลาเราทำพิธีเหรอคะ
ค่ะ อันนี้ของงวดก่อนเด้ออันนี้ของงวดงวดที่แล้วไม่ใช่งวดนี้นะคะ
อ้าวเหรอ
ค่ะงวดนี้ท่านงวดนี้ <laughs> อันนี้ของงวดที่แล้วคือเอาให้ดูว่าเลข
โอ
อ๋
้
ค่ะงวดที่พูดเมื่อกี้นี้ที่มีเลขห้าตัวนั่นคือเป็นของงวดที่ผ่านมางวดวัน
อ
ครับ
ที่สองพฤษภา
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
เพราะว่าหนึ่งเก้ามันไปตรงเลขดังเนาะ
ครับ
เราก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่เอา แล้วมันไม่ได้ถ้าลอตเตอรี่
อืม อืม
มันก็ต้องซื้อเลขที่เขาซื้อกันทั่วไป
ครับผม
ก็นี่ไงก็ไปซื้ออันนี้มันมันออกบนเราก็ไม่ได้
โอ
ค่ะ
ซื้อบัตรอย่างนี้ต้องออกล่างอย่างเดียว
้ ครับผม
ค่ะแล้วเวลาเราขอปู่นี่เราต้องทำพิธีก่อนเพิ่นค่อยจะมาส่ง
ก็คือจะจุดธูปสิบหกดอก
ค่ะ
ค่ะ จุดธูปสิบหกดอกก็คือปู่ท่านก็จะคือท่านอยู่กับเราตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่เราก็ทำพิธี
อืม ขอ
ให้แบบว่าให้เกียรติท่าน
อืม
เวลาเราเชิญท่านลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็คือท่านก็จะมาอยู่ด้วยตลอด
ครับ
อืม
อย่างตอนเนี้ยถ้าถามว่าท่านอยู่ไหมก็อยู่
อ่า
อืม
อยู่ ถ้าอยากรู้อะไรก็คือบางทีบางครั้งเราพูดไม่ได้ ท่านก็ไม่ให้พูดอย่างนี้นะ
ครับผม
อืม
เราก็จะไม่พูด
อืม อืม
บางครั้งเราบอกว่าพิธีต่างๆ เราไม่ขอรับทำ
ค่ะ
ท่านก็จะประมาณว่าต้องเฮ็ด เหมือนมีอะไรมาพูดอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาประมาณนี้
เหมือนได้ยินเสียงใช่ไหม
คือมันใช่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่เราไม่สามารถอธิบายได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ นอกจากที่ว่าเขามีร่างมีอะไรเหมือนกัน เราจะคุยกันได้
อื
ครับ
ม ค่ะ
ก็คืองวดนี้เพื่อนก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะ ก็อย่างที่พ่อ
เพิ่นเขียนให้เลยเหรอคะ
พ่อไม่ตอนลำ
ตอนรำ
เมื่อวันที่เก้าที่เป็นวันเกิดของหลวงปู่ทอง
อืม ครับครับ
เพื่อนทำพิธีด้านหน้า
ค่ะ
อืม
ตอนตอนที่ลำปู่เพื่อนก็ยกมือ
อืม
มีท่าประกอบ
โอ
ได้ตัวไหนครั้บผม
ก็เพื่อนก็ยกอย่างนี้เนาะ
สาม
ไหนคะ
อ่ายกอย่างนี้ แล้วก็ยกอย่างนี้ แล้วก็ยกอย่างนี้
สี่
แล้วท่านก็บอกว่าท่านอยู่ตรงเนี้ยมาสามร้อยยี่สิบสี่ปี มันถึงเวลาแล้วที่ต้องสร้าง คือบ่อสร้างตอนนี้เราจะสร้างตอนไหน
สาม
อ๋
ประมาณนี้
ร้อย ยี่สิบสี่ปีเลยเหรอ
อ
ใช่
คะ
สามร้อยยี่สิบสี่ปี
จ้ะ แล้วท่านก็เหมือนประมาณว่าสิบสี่บาดาลเนาะ ที่ท่านถามท่านถามตอนท่าลำอ่ะ เป็นแบบนี้
อืม
สิบสี่บาดาล
อืม
ก็คือ คือเลขทั้งหมดมันจะมาอย่างนี้
สิบสี่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือ
อืม อืม
จ้ะ ตามนั้น
มาตรงหน้าขี้หน่อยแท้อีกแล้วเนี่ย
อืม
ว่าสิว่าซื้อได้นี่ตัวนี้
ค่ะ
หมู่บ้านแกนั่ง
อดบ่ได้เนาะ
ขนลุกอยู่นะนี่
แกนั่งละ
เออ
<laughs> โอ้โห
นาคี
พูด
เบา
น้อยน่ะแกแกนั่ง
พูดมาก็คนหัวลุกฟู่ๆ
ๆค่ะ
แล้วก้อนเมฆมันลอย
อยู่เนี่ย
เพราะท่านอยากสร้างแต่
มาเมื่อวานน่ะ
อืม
อืม
ร่างเนี่ยกำลังทรัพย์ที่จะเสี่ยงโชคนะมันน้อยก็เลยอยากจะแบบว่าบอก
อืม
เอฟ ซี ทุกคนเด้อ อันนี้ก็คือ คือมันเป็นแนวทาง
อืมใช่
ครับ
บอกเลยว่ามันเป็น
ครับ
อืม
แนวทาง
เป็น
แต่ที่ผ่านมาคือเข้าถ้าสมมุติท่านท่านจะให้ศูนย์เจ็ดคือศูนย์เจ็ด
แต่ว่า
อืม
โอ้
จะเป็นอย่างนี้ใช่ค่ะ
เข้าตรงๆใช่ไหมคะ ถ้าให้
อย่างจะให้ที่ผ่านมาที่ร่างเคยถูกก็คือ เราขอท่านอยากทำพิธีอะไรเราขอ
อืมอืม
ท่านก็ให้ ท่านให้ก็คือเราจะแบบเออปู่ถ้าว่าเลขตัวนี้มันเข้าแน่ๆก็ขอให้ลูกนั้นมีนิมิตที่ที่ดีเกิดขึ้นก็จะ
อืม
อืม
ฝันเห็นงูเราก็เออมั่นใจเลย
อืม
งวดนี้ฝันยังคะ
มั่นใจ วันนี้ก็คือฝันเห็นเด็กน้อยอ่าเด็กน้อยนั่งดูหนัง
ค่ะ
อืม
สองคน
อืม
ค่ะ
ค่ะก็คือถ้าตีแล้วมันก็คืออย่างตัวเราตีเองเราก็จะตีเด็กก็คือหนึ่ง
โอ้
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วผู้หญิงก็สี่
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
แล้วเขานั่งอยู่ข้างหลังกี่คน
อืม
ก็สองคน
ก็สองอ่ะเออ
มันก็ตรงตัวเด็กเป็นสาม
เออ
ตรง
ก็ได้
เออ
เออ
นั่นแหละ
เออ
มันก็ตรงอยู่แล้ว
สองสี่ก็ได้หนึ่งสี่
เออหนึ่ง
พูดแล้วก็ขนลุกอีก
ก็ได้
หนึ่งสี่ได้สอง
เออมันตรง
เออ
สี่ได้
กันเนาะ
<laughs> จ้ะ
อืม
แล้วตอนลำน่ะคือไปสองที่เนาะก็คือท่านก็ขนลุกดี
เออ
อุ้ย
ท่านก็จะมาประมาณนี้
ขนลุกเลย
คนหัวลุก
จ้ะเหมือนกันคนหัวลุกเหมือนกันก็คือว่า
ค่ะ
ก็สาธุเนาะถ้าสมมติว่าเลขตัว
อืม
อืม
นี้สามตัวแตกในงวดนี้ก็ขอให้เอฟ
อืม
ซี ทุกคนก็คือร่วมถวายปัจจัยมาช่วยกับหลวงปู่เพื่อนก็จะ
อืมสร้างอะไรคะ
อ๋อ
สร้าง
ตอนนี้
จะสร้างอะไรนะ
เอ่อเป็นหลังคาแล้วก็สร้างกุฏิที่พักสงฆ์ตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จ
อืม อ๋อกุฏิใช่ไหม
อื
ใช่ค่ะ
อืม
ม
เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาอาจจะมีพักมีผ้ามาพักอีก
อืม
มันก็เตรียมไว้
อืม
เหมือนปู่ก็อยากให้สร้างโดยที่ว่าผ่านหลวงปู่ทอง
ใช่ อืม
ให้สร้างให้เฮ็ดให้ทำให้มันดี
อืม
ทีนี้ที่ก่อนที่จะได้เข้ามาอยู่ตรงนี้มันก็มีความฝันเกิดขึ้น
อืม
ค่ะ ฝันว่าไงคะ
ฝันว่ามีพญานาคมาหา
ค่ะ
ท่านเลื้อยมาหาเป็นองค์สีดำแต่ท่านไม่มีดวงตา
อืม อืม อ๋อ
อืม
ค่ะก็ก็พอดีไปงานบวชเนาะไปงานบวชแล้วก็กลับมา
อืม
กลับมาก็เออตรงนี้มีวังนาคานี่ก็ว่าขากลับค่อยแวะมา
อืม อืม
ขากลับก็ขับเลยไปแล้วนะย้อน
เหรอ
อืม
คืนมาอีกถอยหลังมาแล้วก็คือเข้ามาก็เห็นมีหลวงปู่อยู่องค์เดียวตอนนั้น
อ๋อ อืม
แต่จริงๆตอนนั้นมีพระสามรูปแต่เราไม่รู้ก็เห็นว่ามีหลวงปู่ก็เลยมา
อืมอืม
มากราบหลวงปู่พอหลวงปู่พูดอะไรซึ่งมันอยู่ในใจเราแล้วมันอยู่ในความฝันของเราตอนที่เราฝัน
อืม อืม
ครับ
หลวงปู่ก็ว่าเนี่ยจะไปถวายดวงเนตรเอ้าคือมันตรงกับที่เราฝันเรายังไม่ได้คุยกับหลวงปู่และไม่ได้รู้จักมาก่อน
อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งอัศจรรย์
อืม
แล้วหลวงปู่บอกว่าถ้าใครที่เข้ามาในนี้แล้วออกไปจะได้กลับมาอีก ก็กลับไป กลับออกไปก็ได้ถูกศูนย์เจ็ดนั่นไงเก้าศูนย์เจ็ดสามตัว
อืม ทราบสามตัวนะ
ค่ะเลขเข้าสามตัวงวดนั้น
อืม เออ
แต่คืออันนี้จะซื้อแค่สองตัวเพราะมั่นใจว่าปู่ให้แต่ละครั้งจะเข้าสองตัวสามตัวก็คืออาจจะได้เป็นโต๊ดบางทีเราเลี้ยงเลขไม่ถูก
อ๋อ เออเออ
เหมือนงวดที่วันที่สองพฤษภาคือเลี้ยงเลขไม่ถูกก็จะจับเอาแต่หกเก้าแล้วก็หนึ่งเก้า
เออ เออ เออ
ก็คือจะมั่นใจแค่สองตัวเพราะที่ผ่านมาที่ปู่ให้ก็จะสองตัวค่ะ
อ๋อ อืม อืม
สามตัวนี่คือก็คือถ้าท่านจัดสร้างให้สำเร็จก็คือ
เน้นสองตัว
มันก็น่าจะ
อื
มาแนวนี้ค่ะก็ตอนที่ลำเสร็จนะเนาะ
ม
ท่านย้ำว่าท่านอยู่ตรงนี้มาสามร้อยยี่สิบสี่ปี
อืม
ค่ะเฉพาะวังนี้นะแต่วังอื่นเราก็บ่รู้แล้วบัดนี้
อืมใช่
ครับสามร้อยยี่สิบสี่ปี
ก็ตัดสองตัวก็มีแค่นี้เอ้า ไม่เอาเข้าสองครั้งเลย
แต่แต่แต่ถ้าถามล่างล่างจะมั่นใจหนึ่งสี่
หนึ่งสี่วงเลย
ค่ะมั่นใจหนึ่งสี่
ชอบ หนึ่งสี่เป็นพิเศษ
หนึ่งสี่
อืมหนึ่งสี่
ค่ะ
นะครับ
พิเศษวงเลย
อืม
เพราะว่างวดนี้ถ้าซื้อก็คือกำลังทรัพย์เราน้อยเราอยากสร้างถ้าปู่แบบเหยียบให้ตัวนี้ก็คือขอเน้นเป็นหนึ่งสี่
อืม
ใครถามก็จะบอกแต่หนึ่งสี่
อืม
ไม่รู้เป็นไรมันติดไปแต่หนึ่งสี่อย่างเดียว
อืม <laughs>
จ้ะแต่สาม
อืม
สงสัย
ตัวบางทีบางครั้งล่างไม่มีดวงขนาดนั้นไง
อืม
หนึ่ง
แต่ถ้าผู้อื่นเขา
อืม
สี่
มีดวงเขาก็เราก็โปรดภัยไปให้คนอื่น
ค่ะ
ใช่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 
เขาได้ถูก ปู่
อืม
คือหนึ่งสี่เลยนะคะ
ก็ให้มาสร้าง
เน้น
ค่ะ
อืม
มา
อืม
เพราะว่าทุกอย่างมันมัน
ค่ะก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ชอบก็จั่งตามบ่มักก็ผ่านมีโชคมีลาภก็ร่วมเพิ่นสร้างวัดได้เนาะค่ะ ก็แนวทางมีเข้ามีหลุดการตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมทางบ้าน ชอบคลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง คันบ่ชอบแนวทางก็ชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะหรือบ่ก็เป็นสื่อกลางสะพานบุญ เอฟ ซี ก็สามารถทำบุญได้นะคะสำหรับผู้บ่ชอบแนวทางสำหรับคลิปนี้ให้ปังๆทุกท่านค่ะ